โฮมเบคครัวซองใครว่าทำยากวันนี้ไปดูแม่แหววทำครัวซองกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็เตรียมบล็อกเนยก่อนเนาะพอเตรียมบล็อกเนยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการรีดเข้าแป้งกับเนยแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ขยายแป้งไปแบบนี้เลยค่ะ ให้ได้ความหนานะคะ ปกติแม่แหววจะให้หนาประมาณ สี่ถึงห้า มิลเนาะจากนั้นเราก็จะทำการพับแป้งรอบที่หนึ่งค่ะพับแป้งรอบที่หนึ่งเสร็จจากนั้นก็รีดขยายอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ทำการ พับแป้งรอบที่สอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพักแป้งไว้ก่อน ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการรีดรอบสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะตัดเป็นรูปครัวซองนั่นเองนะคะ รีดให้ได้ความหนาประมาณสี่มิลนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะวัดขนาดขนาดโอเคแล้วเราก็จะทำการตัดขอบแล้วก็ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปครัวซองเนาะปกติแม่แหววจะตัดประมาณฐานนะคะ กว้างประมาณเก้าเซนติเมตรนะ แล้วเราก็จะทำการม้วนม้วนม้วนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาวางบนถาดเพื่อเตรียมพูฟนะคะ พูฟเสร็จก็จะได้ครัวซองหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อวบอ้วนสวยงามมากๆ แล้วเราก็ทาด้วยไข่แดงด้านบนค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอทาไข่แดงเสร็จนำเข้าเตาอบได้เลยนี่นะคะ ครัวซองในเตาอบก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ อบเสร็จออกมาแล้วนะคะ หู หอมเนยมากๆ จะบอกว่าบ้านตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นเนยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมเอ่ย น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจคลาสเรียนทำครัวซองนะ สามารถที่จะขอรายละเอียดได้เลยนะคะ แม่แหววมีเปิดสอนทำครัวซองแบบโฮมเบคแท้ๆนะ สูตรความอร่อยระดับมิชลินเลยนะคะ ใครสนใจก็ไปสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ บอกรายละเอียดให้เนาะ